มันเหมือนแบบใบโหระพา
ส้มตำเชี่ยอร่อยสัส
ความที่เราไม่สามารถกินอาหารอังกฤษได้จริงๆ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ห้างนะคะ
ของไทย
เราก็มาหาร้านอาหารไทยไปเลยสิคะ คือไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ สั่งกะเพราหมูสับไข่ดาวไปปะเออก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะ กินได้เปล่านะคะ นี่นะคะ มันเหมือนแบบใบโหระพา <laughs> มันไม่เหมือนใบกะเพราทุกคนไม่รู้สิ มันใช่ไหมเนี่ย ไม่ละ มันคือใบโหระพา ทุกคน พยายามหาร้านอาหารไทยที่มันจะอร่อยนะคะ แล้วเราก็มาเจอร้านนี้ คือเรา search ในแบบ Google Map แล้วก็เจอร้านนี้พอดีแล้วก็เลยเดินตาม map มานะคะ
แบ่งข้าวกูหน่อยดิ
ตอนนี้อยู่ที่ลิเวอร์พูลเนาะ แล้วก็ ทุกคนคือแบบร้านมันหรูมาก แล้วจริงๆ คือมันต้องจองมาก่อน แต่ว่าเราโชคดีมากนะคะ มันยังเหลือโต๊ะที่ไม่ได้จองอยู่แล้วก็แบบสองที่พอดีแบบโชคดีมากเลย อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายอาหารให้ดูนะ อันนี้จะเป็นต้มยำไก่นะคะ อันนี้จะเป็นหมูทอดกระเทียมแล้วก็อันนี้เป็นพาพยาสลัด ตอนนี้เหลือเอ่อปลาหมึกใช่ไหม น่ากินมาก ทุกคนส้มตำ
เชี่ยอร่อยสัส
อืม ทุกคนมันคือส้มตำจริงๆอ่ะจะร้องไห้อ่ะ ในที่สุดก็ได้กินอาหารไทยแบบจริงๆแล้ว